สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ไพ่เล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในคลิปนี้จะเป็นพลังงานของใครกันเนาะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนตรงมาก บางคนตรงน้อย บางคนก็ตรงทั้งหมดเลยก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีสลับสับฝั่งกันได้ด้วยระหว่างตัวตนของคนและก็เขานะคะ บุญนภาจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ The Emperor โอ้ไพ่ขึ้นมาใบแรกก็เป็น The Emperor เป็นคนที่บางคนคนคนนี้ของคุณอะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนนะ Magician The Hermit แปดไม้เท้า เจ็ดดาบ พลังงานนี้คุณกับเขาอะนิ่งกันไปเงียบกันไปแล้วนะ เพราะว่ามี The Hermit ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วนะ นิ่ง คุณก็นิ่งเขาก็นิ่งนะคะ แต่มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาใบแรกคือ คนของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่แบบ ดูท่าทางของเขานั่งดูหน้าของเขาอะเป็นคนที่อีโก้ค้ำคอ ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะคนคนนี้เขาอะมีความสับสนวุ่นวายอยู่ในหัวของเขานะคะ ตอนนี้อาจจะคิดถึงคุณก็ได้นะ เพราะว่ามีเจ็ดดาบขึ้นมา เจ็ดดาบเขากำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แอบส่องแอบมองหัวใจของคุณเห็นไหมหัวใจของคุณอยู่ข้างฝานะคะ ก็มีดาบกั้นเอาไว้ บางคนคุณมีกำแพงต่อเขาในตอนนี้นะ เพราะว่าคุณเห็นไหมหัวใจของคุณคุณยังเอาดาบขวางไว้ไม่ให้เขาเข้ามาหาคุณได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนอยู่ วางแผนเพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไพ่แห่งการวางแผนขึ้นมาทั้งสองใบติดติดกันเลยนะ Magician เห็นไหม แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดนะ ฉลาดเป็นคนที่แบบมีสติปัญญาดี แต่เขามีอีโก้ อีโก้สูงนะคะกำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำอย่างไรดี เขาอาจจะไปปรึกษาเพื่อนของเขาก็ได้ น้องเหมียว น้องเหมียวนี่ก็คือเพื่อนของเขานะ เห็นไหมดูมือของเขาเนี่ย ปรึกษาเพื่อนว่าจะทำอย่างไรดี เพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีหมดเลย ดินน้ำลมไฟอยู่บนโต๊ะของเขาอ่ะ คิด จะทำอย่างไรดี ทำแบบนี้ดีไหม ทำแบบนี้ดีไหม นี่ เห็นไหม ก็ปรึกษาเพื่อนเขาอยู่ วางแผนเพื่อที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เจ็ดดาบคือการเซอร์ไพรส์นะ แอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะคะ ดูตรงหัวใจของเขานี่ก็คือคุณไปส่องแสงสว่างอยู่ในหัวใจของเขาอะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณกับเขาอะจะนิ่งกันไปเงียบกันไป ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ตาม แต่คนคนนี้ในหัวใจของเขาอะเขายังมีคุณอยู่นะ เขายังมีคุณอยู่ในหัวใจของเขา คุณไปส่องแสงสว่างอยู่ในใจของเขานะคะ คุณก็เช่นกันนะ บางคนนะ คุณก็เช่นกัน บางคนคุณก็ยังรักเขาอยู่ แต่บางคนคุณมีกำแพงต่อเขา แต่ในใจลึกๆของคุณก็ยัง รักเขาอยู่นะ บางคนนะ ในวันที่ไม่มีคุณ คนคนนี้ก็อาจจะไปหยุดอยู่กับตัวเอง แล้วก็ไปนั่งสมาธิ ทำให้จิตใจของเขาสงบสงบ และทำให้เขาคิดอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตอนนี้ในหัวของเขามีความสับสนนะคะ คิดแผนการอยู่ แผน1 แผน2 แผน3 แผน4 นะคะ ตอนนี้นะ แผนที่ดีที่สุดคือแผนการที่เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ขอโอกาสคุณแล้ว คุณยอมให้โอกาสเขา ให้อภัยเขา ยอมยกโทษให้เขา ตอนนี้เขาวางแผนอยู่นะคะ โอ้ เห็นไหม เขาวางแผนการ เห็นไหม เขากำลังปรุงอาหารอยู่เพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ หาอันโน้นอันนี้มาใส่แบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีไหมนะคะ เขาจะปรุงแบบ ให้ได้สูตรสำเร็จที่สุด ที่จะเข้ามาขอโอกาสคุณ คุณยอมให้อภัยเขา นะคะ The Tower บางคนคุณกับเขาจบกันกระทันหันนะคะ บางคนคนของคุณคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนที่แบบคุณคุยกับเขาดีๆอ่ะเขาก็เป็นคนที่ขี้เหวี่ยงขี้วีนใส่คุณนะ บางคนนะ บางคนจบกันแบบกระทันหันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคนก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง กระจัดกระจายกันไปคนละที่ละทาง ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่ในเร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ จะกลับเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ กลับเข้ามาขอโทษขอโอกาสคุณ สี่ไม้เท้า ในการกลับมาขอโอกาสคุณในครั้งนี้ เขาอาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณขอคุณแต่งงานก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้เขารู้จุดมุ่งหมายของเขาแล้ว เห็นไหมลูกศรของเขาอะหยุดอยู่ที่บ้าน แล้วก็ข้างๆก็เป็นรูปหัวใจ ข้างๆนี้ก็เป็นเงินเป็นทอง ในการกลับมาง้อขอโอกาสคุณในครั้งนี้มาเซอร์ไพรส์คุณในครั้งนี้เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงาน อยู่กับคุณเป็นครอบครัว มีบ้านด้วยกันเขาอาจจะมาซื้อบ้านอยู่ที่บ้านคุณอำเภอคุณตำบลคุณจังหวัดคุณ เข้ามาอยู่กับคุณก็เป็นได้นะ หรือ เข้าไปซื้อบ้านที่ต่างประเทศ พาคุณไปอยู่กับเขาก็เป็นได้นะ ตอนนี้ภายในความนึกคิดของเขาอะเขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความมั่นคง เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ นะคะ แปดถ้วยนี่คุณกับเขาเดินออกจากกันไปแล้วนะ คุณก็เดินออกจากเขา เขาก็เดินออกจากคุณ ต่างคนต่างเดินออกจากชีวิตของกันและกันไป แล้วก็ไปนิ่งไปหยุดอยู่กับตัวเอง บางคนคุณไปนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นได้นะ เอาธรรมะเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ โอ้หนึ่งถ้วย คนคนนี้ภายในวันที่ไม่มีคุณเขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าเขารักคุณรักคุณมากในตอนนี้นะ คุณกับเขาเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อาจจะเคยแบบ เห็นไหมนกสองตัว คุณกับเขาเคยหยอกล้อล้อเล่นกัน คุณกับเขาเคยรักกันมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติ เคยทำบุญร่วมกันมา จึงได้มาพบมาเจอกันในชาตินี้นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณกับเขาจะแยกจากห่างไกลกันไป ห่างเหินห่างไกลกันไปนะคะ สักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมาเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าในตอนนี้เขารักคุณ รักคุณจนล้นอกล้นใจของเขา นะคะ Justice คือไพ่แห่งความยุติธรรม ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาอาจจะมีความรักที่ไม่มีความยุติธรรมให้กับคุณ ไม่ได้สนใจใยดีคุณเลยนะคะ ดูเขาปิดตาเห็นไหม ถึงแม้ว่าคุณจะทำดีกับเขาขนาดไหน เขาก็ปิดตาของเขา เขามองไม่เห็น สิ่งที่ดีๆที่คุณทำให้กับเขานะคะ ไม่เห็นปิดตาหมดเลย ไม่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ แต่ในวันที่ไม่มีคุณเข้าไปหยุดอยู่กับตัวเองทำให้เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขา มองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณ ทั้งๆที่คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่ดีกับเขาตลอดนะคะ เขาจะกลับเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะกลับมาให้ค่าให้เกียรติคุณ นะคะ คุณกับเขาแตกต่างกันนะ แมวสีขาวกับแมวสีดำ พลังงานของคุณเห็นไหม พลังงานของคุณเป็นสีขาว พลังงานของเขาเป็นสีดำนะคะ ที่ผ่านมาคุณกับเขาจึงแบบ อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นพลังงานที่แบบ คนหนึ่งเติบโตตื่นรู้ อีกคนหนึ่งยังไม่ไปไหนเลย ยังเป็นสีดำอยู่นะคะ คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่เติบโตตื่นรู้ก่อนเขา นะคะ เขามีพลังงานของแบบ ไม่เทียบเท่ากับคุณ เวลานี้เขาไปหยุดอยู่กับตัวเอง เขาพยายามที่จะให้พลังงานของเขาเทียบเท่ากับคุณ ให้เป็นพลังงานสีขาวเทียบเท่ากับคุณให้ได้นะคะ เมื่อเขาทำพลังงาน จิตวิญญาณของเขายกระดับสูงขึ้นเทียบเท่ากับคุณ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เขาอาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มที่จะ เติบโตและตื่นรู้ เมื่อพลังงานของเขาเทียบเท่าคุณ เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้ก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณ ตอนนี้ไอเดียของเขาบรรเจิด เขาคิดสารพัดนะคะ ว่าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ เขาจะเข้ามา support คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบาย นะคะ สามไม้เท้า สามไม้เท้าคือพลังงานของการติดต่อสื่อสาร เขาอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ดูเขาถือไม้กายสิทธิ์มาแล้ว จะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ มาเนรมิตให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้กลับมารักกันดังเดิม กลับมาเริ่มต้นรักกันอีกครั้งหนึ่ง ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะกลับเข้ามา เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนรักที่ดีของคุณ แปดดาบ พลังงานของเขา เขาอึดอัด เหมือนในตอนนี้ชีวิตของเขาถูกมัดเอาไว้ คนคนนี้เขายังไม่ไปไหนจากคุณนะคะ ภายในใจของเขายังมีคุณอยู่ ดูนกตัวน้อยตัวนี้ก็คือการสื่อสารนี่ ตอนนี้เขาอาจจะรอคอยวันเวลาที่จะติดต่อสื่อสารคุณกลับมา เขาจะไม่ไปไหน เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ และจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป Strength อดีตที่ผ่านมาคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ไม่ยอมคุณ เป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ แต่ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ สามารถควบคุมเขาได้ คุณจะเป็นคนที่แบบ ดูมือของคุณถือไม้กายสิทธิ์ นะคะ เขาจะเข้ามายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง จากสิงโตผู้ดุร้ายกลายเป็นน้องแมวตัวน้อยๆที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ เดินร่วมทางร่วมชีวิตไปกับคุณ อยู่กับคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่า คุณกับเขาอาจจะมีความรักที่ไร้เงื่อนไขให้แก่กันและกัน และเขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป นะคะ บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คนของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา นะคะ หรือบางคนก็คนของคุณคนนี้อายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาหมดเลยนะ ทั้งอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งอายุน้อยกว่า หรือ อายุเยอะกว่าคุณ นะคะ ขึ้นมาหมดเลยนะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีโก้ เป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้น เป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ แต่ในอนาคตถ้าคนคนนี้เขากลับมาในชีวิตของคุณ เขาจะกลับมา ยอมคุณ ยอมสโลลาภให้กับคุณนะคะ จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ นะคะ โอ้10 เหรียญ ในอดีตที่ผ่านมาบางคนคุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะ มีความมั่นคงในชีวิต มีบ้าน มีรถ มีมรดกทรัพย์สินเงินทอง มีพร้อมเพรียงหมดแล้ว มีลูกด้วยกันด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคง นะคะ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ต้องมีปัญหาประเด็นกัน ต้องเดินออกจากกันไป มุกอ่อนออกจากกันไปนะคะ หรือคนของคุณคนนี้อาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณก็ได้นะ อาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็เป็นได้นะคะ จึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันต้องจบกันไป บางคนเลิกราหย่าร้างนะคะ บางคนคุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะเพื่อนๆ เพราะว่ามีหนึ่งถ้วยขึ้นมานะหนึ่งถ้วยคือกำลังศึกษาดูใจคบหากันอยู่ แต่อยู่มาวันหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันต้องจบกันไป นิ่งกันไปนะคะ เดินมุกอ่อนออกจากกันไป บางคนคุณกับเขาอาจจะทะเลาะกัน บางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ อยู่ดีๆก็จบกันไปเดินออกจากชีวิตของคุณไปแบบงงๆนะคะ แต่คนคนนี้เขากำลังวางแผนอยู่ เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์นำเงินก้อนนี้มาขอคุณแต่งงาน อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อยู่กับคุณเป็นครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ถ้าคุณกับเขายังไม่เคยมีลูกด้วยกัน คนคนนี้ก็อยากจะมีลูกน้อยกับคุณ เขาจะกลับเข้ามาให้ความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงให้กับคุณ เขาจะไม่ไปไหนจากคุณแล้วนะคะ เขาจะมาจับมือคุณไว้ทุกสุขร่วมกัน จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป อยู่ด้วยกันจนถึงแก่ถึงเฒ่า นะคะ โอ้ เห็นไหม เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ คนคนนี้นะ ในเร็วๆนี้ คนคนนี้เขาจะมาอย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนมาแล้ว 6ถ้วยมาแล้ว คุณกับเขาเคยทำบุญร่วมกันมา เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมา ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างเหินห่างไกลกันไป นิ่งเงียบกันไปก็ตามนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณอย่างแน่นอน ในการกลับมาในครั้งนี้เขาอาจจะมีของขวัญดอกไม้ช่อใหญ่ หรือเงินก้อนนี้ก็ได้นะ 10 เหรียญนี่มามอบให้กับคุณ มาขอโทษคุณ ขอให้คุณยกโทษให้เขา ขอให้คุณให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป โอ้สี่ดาบนิ่งนะคะเพื่อนๆคุณน่ะคุณนิ่งมากเลย นิ่งสุดๆนะคุณน่ะในวันที่คุณเดินออกจากชีวิตของเขามา คุณมาหยุดอยู่กับตัวเอง มารักษาเยียวยาหัวใจตัวเอง บางคนตอนนี้คุณแบบ จิตใจของคุณอะสงบสงบนิ่งสบายแล้วนะคะตอนนี้นะแต่บางคนก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะเพราะว่าสี่ดาบสำรับนี้ก็ยังมีเดอะมูนอยู่ นะคะ คุณก็ยังรักเขาอยู่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่คุณก็เอาเขาออกจากหัวคุณไม่ได้นะคะเขาก็เช่นกันเขารักคุณภายในความนิ่งเงียบของเขาอะ ภายในหัวใจของเขาอะว้าวุ่น กระวนกระวาย นะคะอยู่ไม่เป็นสุขคิดหาแผนการจะกลับเข้ามาขโมยตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขาอย่างไรเนี่ยเขาคิดแผนการอยู่นะคะ เมื่อเขาคิดแผนการสำเร็จเขาหาสูตรสำเร็จเพื่อที่จะเข้ามาง้อมาขอโอกาสคุณได้แล้วเขาจะกลับเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้ก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ของการง้อขึ้นมาแล้วไพ่ของ The Tower ขึ้นมานะคะ เก้าไม้เท้า บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคนคนนี้เขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณความรักครึ่งๆกลางๆความรักที่แบบ ทำให้คุณอยู่แบบหวาดระแวงทำให้คุณกลัวทั้งๆที่คุณมีความชัดเจนให้กับเขามาตลอดแต่คนคนนี้เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเลยจึงทำให้คุณหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จึงทำให้คุณอาจจะเดินหันหลังจากเข้ามาจบจากเข้ามาแบบกระทันหันก็เป็นได้นะคะ โอ้เด็กถือเหรียญคนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะแล้วก็ธาตุไฟก็มาเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็คนราศีเมษลัคนาเมษ แล้วก็คนเกิดราศีกันลัคนากันนะคะ ตอนนี้เวลานี้คนคนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาเทิดทูนคุณไว้เห็นไหมเขาส่องคุณอยู่นะตอนนี้นะเขาส่องคุณเขาถือคุณแล้วก็ส่องคุณเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีค่าสำหรับเขาที่สุดในตอนนี้เวลานี้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเพราะว่าพลังงานของเขาเป็นสีดำเป็นแมวน้อยสีดำคุณเป็นพลังงานของแมวสีขาวนะคะ แต่ในตอนนี้เวลานี้ในวันที่ไม่มีคุณเขาไปหยุดอยู่กับตัวเองทำให้สภาวะจิตของเขายกระดับสูงขึ้นทำให้เขามองเห็นถึงคุณค่าในตัวของคุณว่าที่ผ่านมาที่คุณอยู่ในชีวิตของเขา คุณทำดีกับเขาตลอดเนี่ยตอนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้วเขาจะกลับเข้ามาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาอาจจะมีของขวัญติดไม้ติดมือของมีค่าเหมือนที่เขาถือเห็นไหมเหรียญที่เขาถือของมีค่าอาจจะเป็น สร้อยคอทองคำหรืออาจจะเป็นแหวนก็ได้นะคะที่จะเข้ามามอบให้กับคุณมาเซอร์ไพรส์คุณขอให้คุณให้โอกาสเขานะให้คุณยกโทษให้เขานะ เขาผิดไปแล้ว ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะกลับเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ จะกลับเข้ามารักคุณคนเดียว และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป สองไม้เท้า โอ้เขาถือไม้กายสิทธิ์มาแล้วนะคะ เขาถือลูกโลกเอาไว้ ลูกโลกนี้ก็คือคุณนะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นโลกของเขาทั้งใบ คุณคือความสุขความสบายใจของเขา เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคง 9เหรียญ โอ้ดูพลังงานของคุณ บางคนที่คุณกับเขาจบกันไปนิ่งกันไปเงียบกันไปแล้วนะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง พลังงานของคุณในตอนนี้นะ ดูที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาที่คุณกับเขาจบกันใหม่ๆอ่ะ ชีวิตของคุณอ่ะ กว่าคุณจะผ่านจุดนี้มาเป็นเก้าเหรียญได้ คุณก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ คุณยึดติดคุณเอาเข้าออกจากหัวไม่ได้ คุณแบบเครียดนะคะ บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ หาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ แต่พอมาในวันนี้เวลานี้พลังงานของคุณเปลี่ยนไปเห็นไหมจาก8ดาบ กลายเป็น9เหรียญนะคะ คุณสบายแล้วตอนนี้กว่าคุณจะผ่านพ้นจุดนี้มาได้คุณก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ ตอนนี้คุณสบายแล้วบางคนนะ คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณไม่เอาแล้ว คุณมาขอหยุดอยู่กับตัวเอง สบายอกสบายใจ ถึงแม้จะเหงาบ้างฉันก็อยู่ได้นะคะ แต่บางคนคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะมาหยุดอยู่กับตัวเอง สบายอกสบายใจ มีเงินใช้มีเงินจ่าย แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ ในใจลึกๆของคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ โอ้ซองเหรียญ โอ้ เห็นไหมถือเหรียญมาเต็มสองมือ เพื่อที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ ในเร็วๆนี้ เขาจะเข้ามามอบความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ มอบความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนร่าง ในการกลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง เขาจะมีจิตวิญญาณที่ยกระดับสูงขึ้น คนเก่าของเขาความมีอีโก้ของเขา ความถือดี ความดื้อรั้นของเขา หรือเขาทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเอง สิ่งไม่ดีที่เขาทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาจา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำก็ตาม สิ่งเหล่านั้นจะให้ตายจากชีวิตของเขาไป เขาจะเป็นคนใหม่ในร่างเดิม สภาวะจิตวิญญาณของเขายกระดับสูงขึ้น เขาจะกลับเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณกลับมาเป็นคนรักที่ดีของคุณ ความแข็งแกร่ง คนคนนี้เขามองคุณว่าในวันที่คุณอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ คุณมีแต่พลังงานดีๆให้กับเขา สิ่งดีๆให้กับเขา ความรักที่ดี ความรักไร้เงื่อนไขให้กับเขาตลอด แต่เขาก็ไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ และเขารู้ทั้งหมดแล้วว่า สิ่งที่ดีๆที่คุณทำให้กับเขานั้น ในตอนนี้เวลานี้เขาคิดได้ ทำให้เขามีสภาวะจิตที่ยกระดับสูงขึ้น ทำให้เขากลายเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะจับมือคุณ จะอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ยอมปล่อยมือคุณไปไหน จะให้ความรักของคุณกับเขาอะเดินไปข้างหน้า ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเข้มแข็งแข็งแกร่งไปพร้อมๆกัน การยอมรับ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาทำร้ายจิตใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวาจาหรือการกระทำก็ตาม หรือเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นใส่คุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำร้ายจิตใจคุณทั้งหมดนั้น เขายอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาทำไม่ดี เขาทำไม่ถูกต้องกับคุณ เขารู้แล้ว และในตอนนี้เวลานี้เขาก็ยอมรับหัวใจของเขาเลยว่า เขารักคุณมาก รักคุณมากที่สุด คุณคือสุดที่รักของเขา ความจริง ในอดีตที่ผ่านมาถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่โกหกคุณ พูดไม่จริง พูดไม่หมด มีความลับต่อคุณ แต่ในการกลับมาของเขาในครั้งนี้ เขาจะมาพูดความจริงให้คุณรู้ทั้งหมด คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรที่คุณคาราคาซังคาอยู่ในใจของคุณ เขาจะมาพูดความจริงให้คุณรู้ทั้งหมด เขาจะไม่เก็บไม่กัก จะไม่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณแล้ว เขาจะมาเปิดเผยให้คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจน จะไม่ให้เรื่องราวต่างๆต้องคาราคาซังอีกต่อไปนะคะ และในตอนนี้เวลานี้เขาก็รู้ความจริงในใจของเขาแล้วว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุด ที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา เป็นภรรยา เป็นสามีของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต ความเข้าใจ คนคนนี้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าที่ผ่านมา คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เติบโตก่อนเขา คุณมีแต่สิ่งที่ดีๆให้กับเขา แต่เขาก็ไม่เคยเห็นค่า ตอนนี้เขาเข้าใจทั้งหมดแล้ว ว่าที่ผ่านมาเขาทำไม่ถูกต้อง เขาทำไม่ดีกับคุณ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ และจะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ เป็นความรักที่สวยงามให้กับคุณ การรักษาหัวใจ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจคุณ เขาจะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น เขาจะกลับเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ เป็นคนรักที่ดีของคุณ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป แรงบันดาลใจ โอ้ คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นแรงบันดาลใจที่ดีของเขานะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทำให้เขามีระดับจิตวิญญาณที่ยกระดับสูงขึ้น ทำให้เขารู้ถึงผิดชอบชั่วดี คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาจะกลับมาเดินหน้าในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงให้กับคุณ จะเดินเคียงข้างร่วมทางไปกับคุณ อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คนคนนี้จิตวิญญาณของเขาบอกเขาเสมอว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่ของเขา คุณกับเขาเคยทำบุญร่วมกันมา ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแยกจากห่างไกล ห่างเหินห่างไกลกัน แต่ในสภาวะจิตวิญญาณของคุณกับเขาอะสื่อถึงกันได้ตลอดเวลา เพราะว่าคุณกับเขาอะเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกัน การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขาจะแสดงออกให้คุณได้รู้ได้เห็นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน สิ่งที่เขาจะทำให้คุณ สิ่งที่เขาจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ คือสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับจากเขามาก่อน เขาจะเข้ามาเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน มอบความรักที่มีการดูแลเอาใจใส่ มอบความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ ดูแลเอาใจใส่คุณ จะเข้ามาบอกรักให้กับคุณทุกวันทุกวัน จึงทำให้คุณคิดว่า โอ้ ในการกลับมาในครั้งนี้ทำไมเขาเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีมากสำหรับคุณ เพราะว่าพลังงานของเขาในตอนนี้เขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขา เขาจะเข้ามารักคุณมอบความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณ และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ